สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตอาการป่วยของผมนะครับเส้นเลือดในสมองแตก5เดือนกับอีก6วันนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับไปทุกวันนี้ ไปทำแต่กิจกรรมบำบัดครับทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ใช้นิ้วครับใช้มือนะครับซึ่งตอนนี้อาการผมเหลืออย่างเดียวก็คือ มันเกร็งครับเกร็งที่นิ้วแล้วช่วงข้อศอกซ้ายสังเกตนะครับเวลาผมทำเห็นไหม ทุกอย่างที่ไปจะทำได้ครับทำได้หมด เวลา ทางคุณหมอที่กลุ่มกายภาพให้ทำอะไรเนี่ยอย่างนี้มาทำได้หมดครับแต่ทำแล้วมันทำไม่ได้ไม่ทนทุกคนสังเกตที่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับมันจะเกร็ง นะ มันเป็นเหตุผลที่ผมยังไม่สามารถเล่นเกมได้นะครับเวลามากดคีย์บอร์ดอะกดได้ครับกดได้แต่กดได้แค่แป๊บเดียว พอกดได้แป๊บเดียวปุ๊บนิ้วมันจะเกร็งนะดูครับสังเกตที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้มันจะเกร็งเยอะมากครับ เวลาเราทำแต่ถ้าปล่อยเฉยๆธรรมดาธรรมดาเราไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะไม่เกร็งนะมันจะเกร็งตอนที่เราทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำงานนะครับเวลาเราใช้นิ้วทำอะไรมันจะเกร็งครับมันจะเกร็ง เนี่ยประมาณนี้สังเกตนะครับสังเกตดูที่นิ้วนะเห็นป่ะเนี่ยเขาให้ทำอะไรผมทำได้หมดครับนิ้วเนี่ย มือเนี่ย ยกได้อะไรได้ปกติครับแต่เพียงแค่ว่ามันเกร็งมันทำได้แล้วมันทำไม่ทนเหมือนว่าแรงเราแบบว่ามันยังแบบ แรงนิ้วเรายังไม่ดีอ่ะแต่ทั้งที่แรงนิ้วมันดีแล้วนะแต่เพียงแค่ว่ามันยังอ่อนมันยังล้าง่ายเอาง่ายๆคือพอมันทำอะไรไปแล้วมันจะล้าเร็ว มันจะไม่ทนทานนะครับเราทำอะไรได้ไม่ทนทานประมาณนั้นเองนะครับในอย่างที่ไปทุกวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมบำบัดล้วนๆเลยนะครับเวลาไปทำเนี่ย ก็ตัวหนีบใหญ่อย่างนี้ที่บ้านก็มีนะซื้อมาทำที่บ้านเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แค่ไปทำที่ฟื้นฟูนะ อยู่ที่บ้านผมก็ทำ แล้วก็เป็น อันนี้จะเป็นพลิกครับพลิกเราพลิกฝั่งสีแดงให้เป็นสีดำแล้วก็วางให้นิ้วมันได้ขยับ ให้นิ้วมันได้ขยับครับโดยที่
น่าจะวาร์ป
เราต้องพลิกสีแดงให้มันเป็นสีดำครับเนี่ยเห็นป่ะ พลิกสีแดงให้เป็นสีดำแล้วเราก็วางซึ่งเห็นป่ะทำได้สองอันมันเกร็งแล้วเห็นสังเกตที่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับเกร็งแล้วคุณหมอเขาก็จะนวดมือให้ แล้วคุณหมอเขาจะนวดมือให้ก่อนทำได้ครับแต่ทำไม่ทนนะครับมันไม่ทน
ทำอันนี้มาไม่พักพอมาทำนี้ได้สองอันเกมเลยเมื่อกี้ทำอันนี้มามันไม่ได้พักไง
สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับดูเห็นไหมพอเรานวดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นเนี่ยทำไปสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะเกร็งอีกครับ มันทำได้ครับแต่มันไม่ทน ความทนทานเรายังไม่มีอ่ะง่ายๆเลยความทนทานยังไม่มีครับ แต่ทำอะไรทำได้หมดนะที่คุณหมอมาให้ทำกายภาพทำได้หมด ที่กิจกรรมบำบัดเนี่ยทำได้ทุกอย่างครับที่เขาเอามาทำได้หมดเพียงแค่ว่ามันไม่ทน ยังเหลือที่นิ้วเนี่ยครับติดที่นิ้วถ้านิ้วผมมันไม่เกร็งเลยนะผมกดคีย์บอร์ดได้ผมเล่นเกมได้แล้วก็ป่านนี้นะครับ แต่ตอนนี้ที่จะอัปเดตทุกคนเห็นก็คือนิ้วมันยังเกร็งครับเห็นป่ะทำได้ 3-4 อันปุ๊บเกร็งแล้วหมอก็จะนวดให้แล้ว มันจะเกร็งครับมันไม่ทนเรายังไม่ทนทานในการทำอะไรอ่ะ เรายังทำไม่ทนเท่าไหร่ครับ แต่ไปดูทุกวันนี้ก็ยังไปกายภาพอยู่นะแต่เราไม่ได้กายภาพแล้วก็เราจะทำกิจกรรมบำบัดล้วนๆเลยครับเกี่ยวกับมือนี่ล้วนๆเลยนะครับ ทุกวันนี้ไปเราไม่ได้กายภาพกับขานี่ พูดได้ตอนนี้นะเวลานี้นะขาผมนี่แทบจะปกติแทบจะเกิน100แล้วด้วยขาผมเนี่ย เหลืออย่างเดียวแค่มือครับช่วงนิ้วแล้วก็ข้อศอกที่ยังเกร็งอยู่นิดหน่อย นะครับเห็นไหม เราต้องพลิกครับพลิกฝั่งสีแดงเป็นสีดำแล้วก็วางลงในช่อง เห็นป่ะนิ้วมันจะเกร็งเห็นไหมครับทุกคน มันเหลือแค่อาการเกร็งอย่างเดียวครับตอนนี้คุณหมอบอกว่าอาการเกร็งมันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆแต่จะมีนัดฉีดโบท็อกซ์ด้วยครับโบท็อกซ์ลดเกร็งนะ เนี่ยครับทำวันหนึ่งหลายอย่างนะเวลาเราไปกิจกรรมบำบัดอะทำวันหนึ่งหลายอย่างครับ ผมจะ ไปทำกิจกรรมบำบัด วันจันทร์ครับวันจันทร์วันพุธพฤหัสไปที่ศูนย์ฟื้นฟูสิรินธรครับ วันอังคารกระตุ้นไฟฟ้าที่โรงพยาบาลที่รักษาวันศุกร์ไปทำ TMS ที่สิรินธรเหมือนกันครับ แล้วก็ฝังเข็มอาทิตย์ละ4วันครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์ที่ฝังเข็ม ทำทุกอย่างครับทำทุกอย่างออกกำลังกายทำหมดครับทำหมดทุกอย่างผมอะ ทำทุกอย่างที่จะคิดว่าทำให้ตัวเองฟื้นตัวได้เร็วอะทำหมดเราเอาหมดครับเราไม่นิ่งอยู่กับที่แน่นอน เราต้องทำทุกอย่างให้เราฟื้นตัวให้ไวที่สุดสำหรับผมผมว่าผมฟื้นตัวไวแล้วตอนนี้5 เดือนแล้วครับ5 เดือน6 วันแล้ว เนี่ยครับทำทุกอย่างนะครับทำได้หมดเห็นไหมเนี่ย ทำได้หมดเลยที่หมอเอามาให้คุมกายภาพมาให้เราทำเราทำได้หมดครับเพียงแค่ว่าทำแล้วมันไม่ทน เรายังเรียนความทนทานเรายังไม่มีเห็นปะ เนี่ยเราหยิบอะไรเราหยิบได้หมดนะอันนี้มันเป็นเหมือนดินน้ำมันเหนียวๆครับ ใช้นิ้วดึงครับใช้นิ้วที่อ่อนแรงดึง มันจะแต่ละสีมันจะแตกต่างกันไปความเหนียวมันจะแตกต่างกันไปครับนั่นแหละอันนี้ เนี่ยครับแต่ทำไปเรื่อยๆทำได้หมดครับ ทุกวันนี้คุณบอกให้ทำอะไรผมทำได้หมด เพียงแค่ว่าทำแล้วมันทำไม่ทนทานมันทำอะไรยังไม่ทนทานอ่ะ เรายังฝืนมากไม่ได้ครับมันยังแรงมันยังอ่อนมันแบบว่ายังไงมันเก่งอ่ะมันเก่ง เอาง่ายๆคือตอนนี้อาการคือเป็นที่เป็นอยู่คือมันเก่งครับมันเลยทำให้ผมยังกดคีย์บอร์ดได้ไม่ดี นะ เอาอย่างดึงเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็เดี๋ยวเขาจะให้ดึงเป็นแบบว่าให้ขาดออกจากกันครับเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เนี่ยดูแรงเนี่ยแรงมีครับเห็นไหม แรงเยอะเลยยืดได้ยกได้อะไรได้ครับเพียงแค่ว่ามันเกร็ง อาการเดียวที่ติดอยู่ตอนนี้คือมันเกร็งครับถ้าเราลดอาการเกร็งอันนี้ไปได้เมื่อไหร่ผมว่าแล้วผมจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นกว่านี้เยอะครับ ทุกวันนี้ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับไม่ได้ว่า แขนยกได้แล้วขาเดินได้แล้วแล้วเราจะหยุดไม่ครับผมยังกายภาพต่อเนื่องครับ5 เดือนที่ผ่านมาผมกายภาพทุกวัน ยังไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนหรอกหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกกำลังกายที่บ้านครับไม่ได้หยุดอยู่ดี เราเน้นออกกำลังกายครับเน้นเอาให้มันกลับมาให้ไวที่สุดแล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆเห็นไหมนิ้วมันเก่งเห็นไหมเห็นมือขวาที่ปกติเห็นไหมเก่งตามดูดิดูมือขวาดิ มือขวาจะเก่งทำไมก็ไม่รู้ มันเก่งตามมือขวา เหมือนจะเอาไปช่วยทั้งที่มันไม่ได้ช่วยอะไร ดูมือซ้ายดูมือขวาดูนิ้วโป้งนิ้วเปิ้งชี้บนเห็นไหม ทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย จะเก่งทำไมก็ไม่รู้
ไอ้หมีปัญญาไปเลย
เนี่ยครับ ทำได้หมดครับทำได้หมดที่คุณหมอเอามาให้เราทำได้หมดเขาให้ทำอะไรเราทำได้หมดเลย อันนี้ขอให้ ทำให้มันยาวๆครับ
แล้วมันทำที่อะไรวะ
เนี่ยครับ ช่วงแรกๆที่ผมเคยลงคลิปแบบนี้ไปผมทำพวกนี้ยากมากนะเนี่ยทุกคน ลองมาดูคลิปแรกๆที่ผมเคยลงไปครับเนี่ย เวลาหยิบอะไรออกจากเนี้ยมันยากนะ ทุกวันนี้ไม่ยากแล้วครับทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าผมทำพวกนี้ได้คล่องขึ้น พอเราทำอะไรได้คล่องขึ้นอ่ะโปรแกรมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอันไหนที่เราทำเก่งแล้วอ่ะ ระดับยากของโปรแกรมมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอัปเกรดระดับขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้อยู่กับที่อย่างเดิมๆอ่ะอันไหนทำเก่งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไงไม่ใช่ครับถ้าอันไหนเก่งแล้วมันก็จะเปลี่ยนโปรแกรมไปเรื่อยๆครับคุณหมอเขาจะเปลี่ยนโปรแกรมให้เราไปเรื่อยๆ ความยากของการทำกายภาพบำบัดก็คือโปรแกรมมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆไม่ได้เพิ่มเดมันจะเปลี่ยนไปอันดับที่ยากขึ้นประมาณนั้นครับ ไหนเห็นป่ะมือมันเก่งเห็นป่ะ เสียอย่างเดียวเสียแค่มือเก่งนะตอนนี้ถ้ามือหายเก่งได้เมื่อไหร่ผมว่าผมน่าจะเล่นอะไรได้ เล่นเกมทำงานได้แล้ว
โอ้ยกูโดนอ้วกมันจะตาย
เพียงแค่ว่านั่นแหละ
ถ่วงเวลาหนีเอาเลย
ติดที่มันเก่ง
ไปกันเลยไปเลยไปเราไปกันเลย
ถ้าไม่เก่งนี่น่าจะ สบาย และอย่างที่หลายๆคนก็ถามนะครับว่าใช้เวลานานขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ร่างกายผมยังประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะ มันแค่ได้แค่เพียงว่าระยะเวลาต่อจากนี้เราต้องกายภาพบำบัดให้แบบมากขึ้น แล้วก็ร่างกายมันจะได้ฟื้นตัวไวให้เร็วที่สุดจะได้กลับมาทำงานให้ไวที่สุดประมาณนั้นครับ หยิบออกแล้วก็หยิบใส่ครับ ทุกคน ไออย่างเงี้ยผมว่าไม่ยากสำหรับผมที่หยิบออกแล้วหยิบใส่อะไรเงี้ยผมว่าสำหรับผมนะผมว่าพวกนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โปรแกรมแบบนี้น่าจะไม่ยากสำหรับผมเท่าไหร่ ทุกวันนี้ไปทำกิจกรรมบำบัดก็ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทำซ้ำๆเดิมๆให้สมองมันจำ ให้สมองมันจำแล้วมันได้สั่งการร่างกายเราได้ขยับครับ ประมาณนั้นเอง เพราะว่าโลกนี้ขอให้มีชีวิตรอดครับ ขอให้มีชีวิตรอดไปได้แต่ละวันทุกอย่างจะดีขึ้น เนี่ยหมุดแต่ผมก็เลยลงคลิปไปนะแต่คลิปตอนนั้นจะเป็นหมุดอันใหญ่นะครับอันนี้อันเล็กเห็นไหมดูดิอันเล็กนิดเดียวเอง ทุกคนมองว่ามันง่ายมากนะแต่สำหรับผมคนที่อ่อนแรงโคตรยากเลยมันยากมากครับ ด้วยความที่มันเล็กด้วย มันเลยดูยาก เนี่ยครับต้องทำไปนวดไปทำไปนวดไป แต่แล้วก็เรายังไม่สามารถเอานิ้วหยิบจากฐานแล้วมากลับแล้วก็วางได้เราต้องใช้มือนึงอะ จับให้เราครับให้มันตั้งแล้วเราก็หยิบมาวางอย่างเงี้ยพอได้ แต่ถ้าเราหยิบเองไม่ได้ครับ ถ้าหยิบเองผมลองแล้วมันเรายังกลับตัวพวกนี้ไม่ได้อ่ะ มันต้องใช้อีกมือนึงช่วยครับอย่างเงี้ย ช่วยให้ตั้งแล้วเราหยิบวางอย่างนี้ได้แต่ถ้าเราหยิบเองเลยโดยที่ใช้แขนข้างซ้ายเลยอันนั้นยังไม่ได้ครับลองแล้วมันยังไม่ได้ นิ้วมันยังพลิกของในมือไม่ได้อะประมาณนั้นครับ เนี่ยมาถ้าหยิบตั้งให้เราแล้วเราไปเสียบอย่างเงี้ยได้อยู่แต่ถ้าเราไปหยิบเองแล้วหมุนเองอะยังไม่ได้ครับ
หกแถวไหมครับหรือว่า
คุณหมอเขาจะให้ประมาณ6 แถวครับช่วงแรกเนี่ยเห็นไหมแต่ขาเนี่ยทุกคนผมบอกเลยว่าขาผมดีมากแล้วนะ คือทุกอย่างตอนนี้คือขากลับมาแทบเกิน100ดีกว่าถ้าขาเนี่ย ขาผมแทบจะเกิน 100% แล้วจริงๆนะผมวิ่งได้อะไรได้เดินได้ปกติโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วครับ ทุกวันนี้เห็นป่ะ พอเสาร์อาทิตย์อะ ที่ศูนย์กายภาพเขาปิดใช่ไหมผมก็มาออกกำลังกายในสวนแถวบ้านเช้าๆได้ออกกำลังกายอากาศดีๆสบายๆครับ พาลูกปั่นจักรยานด้วยเราก็ออกกำลังกายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่หยุดครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉยๆอ่ะ เราจะไม่หยุดอยู่กับที่อ่ะวันไหนถ้าเรา มีเวลาเราก็ต้องไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลูกก็ได้ออกกำลังกายเราก็ได้ออกกำลังกายเราได้ขยับตัวด้วยเห็นไหมเห็นมือซ้ายไหมมันยังเกร็งอยู่เห็นไหมทุกคน มือซ้ายมันยังเกร็งอยู่เห็นไหมเหมือนข้อศอกมันยังยึดอยู่นิดนึงอ่ะแล้วก็ช่วงมือกับข้อศอกครับช่วงนิ้วกับข้อศอกเราได้พาลูกเรามาออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะเรา ก็ดีไปด้วยออกกำลังกายทั้งหมดทั้งบ้านเลยครับพี่เอิร์ธด้วยพี่อาร์มด้วยแล้วก็แฟนผมด้วยพาไปตรวจสุขภาพมายังไงก็ต้องออกกำลังกายกันทุกคนอ่ะ แนะนำครับทุกคนแนะนำให้ไปตรวจสุขภาพนะอย่าพลาดเป็นเหมือนผมนะถ้าพลาดเหมือนผมหนักอยู่นะครับหนักมากนะ ถ้าคนใจไม่สู้ทุกคนคือแบบ ขนาดผมยังมีนอยๆตัวเองเลยขนาดกลับมาเร็วนะ แต่ตอนป่วยแรกๆไม่เป็นครับ มันเป็นตอนที่ เนี่ยตอนมันเป็นช่วงนี้ช่วงที่ตัวเองใกล้หายอย่างเงี้ย รู้สึกนอยตัวเองรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยน้อยใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้แค่คิดนะครับผมไม่ทำอยู่แล้วได้แค่คิดแค่นั้นแหละเอาเป็นว่าแนะนำว่าให้ดูแลตัวเองดีๆครับอย่าพลาดมันเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ตรวจสุขภาพครับช่วยได้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับอาการป่วยของผม ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย